โอ้นี่แบบนี้แบบนี้เลย แบบนี้ออกรถศูนย์ มาดูนะ ดูนะ ชุดแต่งแบบนี้นะ โอ้โห สวยจัดนี่มาดู นี่แบบนี้นะ นี่เลยนะ แบบนี้เลยนะ เหลืออีก10 คันสุดท้ายเท่านั้นนะ นี่ติดให้แบบนี้เลยนะ แบบนี้เลยนะ ดูสก่อนแบบนี้เลยนะ นี่10 คันสุดท้าย10 คันสุดท้ายในโปรนี้ จัดแค่10 คันนะ10 คันสุดท้ายนะ โอ้ยสวยจัดสวยอะไรไม่บรรยะบรรยังขนาดนี้ คมกิ๊บเลย นี่ แบบนี้นะ ได้แบบนี้นะ ได้แบบนี้นะ แบบนี้นะ แบบนี้เลยนะ เสร็จสับแบบนี้เลยนะ รุ่นนี้เลยนะ แบบนี้เลยนะ0 บาทนะ เหลืออีก10 คันนะ แค่นี้นะ นี่ สวยจัด